สวัสดีค่ะ วันนี้มีงานยืดโคนดัดปลายผมบางเส้นเล็กมาฝากนะคะ ก่อนอื่นเลยตัดผมตามความยาวที่ลูกค้าต้องการตัดทรงฟาร่าไล่ระดับชั้นนะคะลอนจะสวยไม่สวยขึ้นอยู่กับการตัดผมของช่างด้วยนะคะ เคสนี้นะคะกิ๊กใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของ3บวกสูตรปานกลางผสมเชื่อมปะทะแกนผมโมเดิร์นเพก A1 ฝาเพื่อป้องกันผมช็อตค่ะ เมื่อเช็คความยืดหยุ่นของผมได้แล้วนำลูกค้าไปสระผมให้สะอาดนะคะบำรุงด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่นะคะ จากนั้นก็ล้างผมให้สะอาดเป่าผมลูกค้าให้แห้งสนิทแล้วนำมาม้วนลอนได้เลยค่ะ ขั้นตอนการม้วนลอนนะคะนำปลายผมจุ่มน้ำอุ่นจากนั้นฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนค่ะ ใส่ทรีทเมนต์เชื่อมปะทะแกนผมโมเดิร์นเพกตัว B นะคะหวีให้เรียบดึงให้ตึงม้วนให้ขึ้นเงานะคะเคสนี้ลูกค้าผมบางมากเลยนะคะม้วนลอนแค่2ชั้นเองค่ะ ขนาดแกนที่กิ๊กใช้นะคะเบอร์ 16 แล้วก็ 18 ค่ะ การเลือกใช้แกนนะคะ ผมเส้นเล็กให้ใช้แกนเบอร์เล็ก ผมเส้นใหญ่ให้ใช้แกนเบอร์ใหญ่ค่ะ ผมบางเส้นเล็กนะคะ การทำลอนเกาหลีนะคะ ลูกค้าจะต้องเป็นคนชอบเซตผมนะคะ เพราะว่าลอนจะขึ้นน้อยมากๆ แล้วก็ขึ้นเบามากๆ และที่สำคัญนะคะ อาจจะคลายตัวไวกว่าลอนปกตินะคะ ถ้าคนผมบางเส้นเล็กอยากได้ลอนที่เด้งและหนานะคะ ควรตัดผมปาบ่านะคะ และทำวอลลุ่มเน้นลอนค่ะ เคสนี้นะคะ ลูกค้าต้องการผมยาวและต้องการลอนคล้ายๆเบาๆนะคะ เราก็ทำการดัดยืดโคนดัดปลายลอนเกาหลีให้ลูกค้าได้เลยนะคะ ผมปานกลางตั้งไฟอยู่ที่ 100 องศาเดินไฟ 30 นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาพักแกนให้เย็นสนิทแล้วนำแกนออกได้เลยค่ะ ลอนที่ได้นะคะ เด้งหรือไม่เด้งนะคะ ถ้าเพื่อนๆเช็คความยืดหยุ่นของผมได้นะคะ ดัดยังไงก็ได้ลอนที่เด้งค่ะ เมื่อแกะแกนออกก็จะได้ลอนเด้งๆแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อมาเป็นการยืดโคนค่ะ หรือรีดลบรอยนะคะ รีดโคนผมให้ตรงนะคะ เว้นปลายผมไว้นะคะ ทำแบบนี้ทุกช่อเลยค่ะ เมื่อรีดลบรอยเสร็จแล้วขั้นตอนต่อมาเป็นการลงน้ำยาโกกนะคะกิ๊กจะลงโกกครีมในส่วนที่ยืดตรงและลงโกกน้ำในส่วนที่ดัดลอนนะคะ หรือเพื่อนๆจะลงโกกครีมตั้งแต่โคนจะหลุดปลายก็ได้เลยค่ะ ผมปานกลางลงน้ำยาโกกทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ เมื่อลงน้ำยาโกกครบเวลาจะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินของ3บวกและบำรุงด้วยสปาเคราตินของ3บวก จากนั้นก็ล้างผมให้สะอาดแล้วนำลูกค้ามาเป่าผมให้แห้งสนิทได้เลยค่ะ น้ำยายืดได้ดัดได้ของ3บวกและเชฟวี่เป็นผลิตภัณฑ์นำเข้านะคะ มีส่วนผสมของเคราติน สามารถสระผมได้ทันทีหลังทำมัดได้ติดกิ๊บได้เลยค่ะ และที่สำคัญกลิ่นหอมไม่เหม็นด้วยนะคะ ขั้นตอนการเป่าแห้งนะคะ ฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อน จากนั้นก็เป่ากระจายได้เลยค่ะ คนที่ผมบางเส้นเล็กนะคะ เวลาเป่านะคะ จะแนะนำให้หมุนปลายผมเพื่อช่วยกระชับลอนด้วยนะคะ เพราะโครงสร้างเส้นผมเส้นเล็กมันมีน้อยมาก เราอาจจะต้องใส่ตัวบำรุงและช่วยนิดนึงค่ะ เมื่อผมลูกค้าเริ่มแห้งสนิทให้เพื่อนๆใส่ argan oil นะคะ ตัวนี้จะทำให้ลอนกระชับและลดความชี้ฟูของลอนค่ะ เป็นการจับลอนนะคะ แล้วก็เป่าต่อให้แห้งสนิทเลย ตัวนี้ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ซึมเข้าเส้นผมใช้ได้บ่อยตามต้องการเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยืดโคนดัดปลายลอนเกาหลีผมบางเส้นเล็กนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจผลิตภัณฑ์หรืออยากเรียนตัวต่อตัวนะคะ สามารถทักข้อความ inbox มาสอบถามได้เลยนะคะ หรือสนใจผลิตภัณฑ์ก็สามารถทักมาได้เช่นกันค่ะ หลังซื้อผลิตภัณฑ์มีเทคนิควิธีการทำให้นะคะ สอบถามได้ตลอดเลย หรือเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากทำผมนะคะ ร้าน kik ตั้งอยู่ที่บ้านวังวัดนะคะ ตำบลกุดน้ำใส อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิค่ะ